ครับเราลองเชื่อมต่อตัว AirPods Gen 3 นะครับ กับ iMac ปี 2012 นะครับ macOS High Sierra นะครับ เราทำการเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ เราถอดออกจากหูก็ยังคงเชื่อมต่ออยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บในช่องเคสนะครับ ก็เชื่อมต่อก็เสถียรดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น macOS รุ่นเก่านะครับ ก็เป็นบลูทูธเวอร์ชันเก่าสำหรับตัว iMac ปี 2012 นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูวิดีโอนะครับ ฟังก์ชันในส่วนของการต่อจากหูฟังหรือเซ็นเซอร์ตรวจจับใบหูก็สามารถยังคงใช้งานได้อยู่นะครับ เราทดลองใช้ครับแอป YouTube นะครับ ถอดหูฟังข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็จะหยุดการทำงาน ถือว่าตัวฟังก์ชันเหล่านี้ทำงานได้นะครับ ใครที่ใช้ iMac รุ่นเก่านะครับ ก็หากมี iPhone มี Macbook รุ่นใหม่ iPad นะครับ อยากจะกลับมาใช้ iMac รุ่นเก่า อย่างเช่นปี 2012 ก็เชื่อมต่อ AirPods 3 ได้ปกตินะครับ ก็ให้เพื่อนได้ดูนะครับ เพื่อว่าบางคนกำลังใช้ iPhone แต่ว่ามองหา Mac รุ่นเก่ามาใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะครับ iMac ปี 2012 ก็ได้